สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์ค่ะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะในการเล่าเรื่องราวของการทำงานเพื่อสังคม ในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะ ในทุกๆสัปดาห์นะคะก็จะมีบุคคลตัวแบบบุคคลต้นแบบนะคะองค์กรตัวอย่างค่ะมาร่วมบอกเล่าถึงประสบการณ์ในการใช้นะคะการทำงานเพื่อสังคม การทำงานเพื่อจิตสาธารณะนะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะวันนี้อ้อมจะพาทุกๆท่านนะคะไปร่วมกันติดตามนะคะเรื่องราวขององค์กรหนึ่งนะคะนี่เป็นองค์กรที่เกิดจากความรวมกลุ่มกันของอาจารย์พยาบาลเจ้าหน้าที่รวมทั้งนักศึกษาพยาบาลนะคะมาร่วมกันทำงานจิตอาสาค่ะไม่ว่าจะเป็นการให้บริการทางการแพทย์การพัฒนาองค์ความรู้ทักษะในการช่วยเหลือนะคะด้านสาธารณภัยเป็นความรู้ให้กับหน่วยงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัญจพาสุขโขนะคะท่านเป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็นประธาน STIN อาสาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยอาจารย์น้ำหวานนะคะวันนี้นั่งอยู่ข้างอ้อมแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติมาร่วมแชร์ประสบการณ์การทำงานในคุณธรรมคุณทำได้ในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้อาจารย์น้ำหวานช่วยเล่าที่มาที่ไปนะคะขององค์กรสักนิดนึงค่ะว่าทราบมาว่าเกิดขึ้นช่วงวิกฤตครั้งใหญ่ของประเทศด้านสาธารณสุขก็คือช่วงโควิดระบาดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ STIN อาสาของเราเนี่ย เราเริ่มจากตอนที่เกิด เกิดโควิด อย่างที่คุณอ้อมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนั้นเนี่ยเรามองว่า
ค่ะ
อุ๊ย ทุกคนแบบล็อกดาวน์หมดเลย แล้วบุคลากรสายวิชาชีพเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยในการที่จะเข้าไปช่วยกับปริมาณคนที่ติดเชื้อโควิด
อืม ค่ะ
ดังนั้นพวกเราเองเนี่ยเป็นทีมสุขภาพ แล้วนักศึกษาเองก็ได้เรียนรู้ทางเรื่องในการป้องกันเกี่ยวกับการติดเชื้อมาอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยนำองค์ความรู้ของพวกเราเนี่ยค่ะ เข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยประชาชน เริ่มจากจุดเล็กๆนะคะ จากอาจารย์เองกับนักศึกษาพยาบาลอีกคนสองคนขับรถไป แล้วไปที่ชุมชน เพื่อไปตรวจคนในชุมชน
อืม
หลังจากนั้นพอมีคนทราบมากขึ้น
ค่ะ
หรืออาจารย์ที่อยู่ใกล้เคียงกัน หรือเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้เคียงบอกว่าอาจารย์ช่วยไปลงชุมชนนี้ให้หน่อยสิ ช่วยไปดูตรงนี้ให้หน่อย ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครได้ลงชุมชนเท่าไหร่
อืม
เราก็เลยไปลงชุมชนแล้วก็ขยายเติบโตเพิ่มมากขึ้น มีนักศึกษาเข้ามาสมัครเป็นจิตอาสาเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ได้ไปช่วยในส่วนของการทำ community isolation ศูนย์พักคอย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะก็จะมีศูนย์พักคอยที่เราลงไปช่วยเลย แล้วช่วยในเรื่องของการเซตระบบ มีอยู่สองที่หลักๆ คือศูนย์พักคอยตันปัน กับศูนย์พักคอยคันนายาว
ค่ะ
ซึ่งเราได้ไป ติดต่อประสานงานผ่านทางคุณไดอาน่าเนาะ แล้วเราก็ได้เข้าพานักศึกษาของเราเนี่ยเบียนเข้าไปช่วยในเรื่องของการจัดระบบและดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในศูนย์พักคอย
ศูนย์พักคอยที่ว่านี้ก็จะทำหน้าที่เป็นศูนย์ที่คอยดูแลผู้ที่ติดเชื้อแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอาการยังไม่มาก
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มาพักคอยกันที่นี่อืม
ใช่ เป็นศูนย์พักคอยที่ดูแลผู้ป่วย แล้วก็แยกกัก เพราะตอนนั้นเราต้องแยกกักตัวคนที่ติดเชื้อโควิด
อาใช่ค่ะ
เขาจะอยู่ร่วมกันกับคนที่ที่บ้านไม่ได้หรือในชุมชนไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะนำคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยมาอยู่รวมกันอยู่ที่ที่ที่ศูนย์พักคอยที่นั่นค่ะ
อืม อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ของ STIN นะคะ
ใช่ค่ะ
จากตอนนั้นหลักหน่วยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คือมีอยู่ไม่กี่คน
ใช่ค่ะ
นะคะกลายเป็นว่าตอนนี้ องค์กรนี้อยู่ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราดำเนินกิจกรรมหรือว่าเรามีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมยังไงบ้างคะที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะอาจารย์
เราก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็เราก็เพิ่มขยายผล
ค่ะ
คือการเริ่มให้ความรู้ประชาชน
อืม
ผ่านทางเพจ เรามีเพจที่เรียกว่า Facebook เราสร้างขึ้นมาเป็น
ค่ะ
Facebook STIN อาสา เพื่อที่จะเผยแพร่ในเรื่องของความรู้ด้วย แล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆ สิ่งที่เราทำเป็นหลักในส่วนของการทำของ STIN อาสาเลยคือ หนึ่ง เรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว สอง ที่เราเพิ่มเข้ามาคือในเรื่องของเกี่ยวกับสาธารณภัย ด้วยความที่เราเป็นสถาบันการพยาบาลศรีสุรินทิรา แล้วก็อยู่ภายใต้สภากาชาดไทย สิ่งหนึ่งเรื่องของการบรรเทาทุกข์และการเตรียมพร้อมรับของสาธารณภัยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องหลักของสภากาชาดไทย
ค่ะ
เราก็เลยนำความรู้เหล่านี้ลงไปให้กับชุมชนแล้วก็ประชาชน แล้วพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการเกิดที่จะเกิดภัยพิบัติ ในส่วนตัวเองคืออาจารย์เนี่ยเป็นนักวิจัยด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่ในศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ
อืม
ดังนั้นเราก็นำความรู้เหล่านี้ขึ้นไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ความเสี่ยงของการเกิดภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวเองนะคะ แลนด์สไลด์เองนะคะ ดินโคลนถล่ม หรือแม้กระทั่งเรื่องของสึนามิเองด้วย เราก็ขึ้นไปที่แรกเลยก็คือที่ที่เชียงใหม่เชียงราย ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้ไปเพราะว่าเราเลือกพื้นที่นะคะ แต่พื้นที่เลือกเรา นั่นหมายความว่าคนในชุมชนนะคะเขาเริ่มจากการที่เขาติดโควิดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วเขาติดต่อผ่านเพจมาว่าเขาอยากได้ได้ทีมสุขภาพช่วยไปดูเขาหน่อยเราก็เลยขึ้นไปดูเขา
ค่ะ อืม
หลังจากดูเขาแล้วช่วยเซตระบบที่จังหวัดเชียงเชียงรายอะค่ะบนดอยวาวี แล้วเราก็ประสานงานกับคนในชุมชน แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นคือพื้นที่เสี่ยงที่เกิดแผ่นดินไหว แล้วเขาเป็นคนชาวเขาชาวดอย แล้วก็เป็นคนในพื้นที่ที่อาจจะอยู่จากห่างไกลจากจากสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เราก็เลยไปให้ความรู้กับอสม เยาวชน
อืม
ประชาชน ในการเตรียมพร้อมรับเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็ให้เขาสามารถเอาความรู้เหล่านี้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือระหว่างรอการช่วยเหลือเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถดูแลตนเองได้ค่ะ
อืม เวลาไปลงพื้นที่ห่างไกล อย่างที่เชียงรายนี่คือไปทุกปีเลยไหมคะอาจารย์คะ
ไปทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
อืม แล้วเรา เอ่อ พอลงไปแล้วเนี่ย เราต้องไปอยู่ในพื้นที่นานมากน้อยแค่ไหนคะ
หลักๆเลยเราจะอยู่ประมาณ ห้า วัน
ห้า วัน
ค่ะ วันแรกก็คือเหมือนวันเดินทางแล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็มี <laughs> ใช่
หักออกไปแล้วเหลือสี่ <chuckles> ค่ะ
เหลือสี่วัน แต่ว่าวันที่เราไปถึงเราก็อาจจะไปช่วยสอนพี่ๆเจ้าหน้าที่ปภ ก่อน เพราะว่าเขาคือคนที่จะเอาความรู้ไปลงให้ประชาชนกับให้เราได้ด้วย
อืม
อันที่สองคือวันที่สองคือเราจะเริ่มสอนเยาวชนค่ะ เยาวชนในโรงเรียนเขาคือคนที่จะขยายผล พอเขาได้ความรู้จากเรานะ เขาจะกลับบ้านไปแล้วเขาก็ไปบอกคนที่บ้าน
อืม ค่ะ
ดังนั้นคนที่บ้านก็จะได้ความรู้จากตัวเด็กด้วยค่ะ หนึ่งวันสำหรับเด็กเลยค่ะ
อืม
วันที่สองเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราให้ความรู้กับอสมในพื้นที่ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็จะประสานงานร่วมกันกับหน่วยสาธารณสุขประจำจังหวัด หน่วยสาธารณสุขประจำอำเภอ รพสตประจำอำเภอนั้นๆ แล้วเจ้าหน้าที่อสมก็จะมาเรียนรู้กับเรา รวมทั้งวันนั้นก็จะมีให้ประชาชนด้วยในวันที่สองนะคะ
ค่ะ
พอวันที่สามเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราลงพื้นที่ไปตรวจสุขภาพประชาชนในชุมชนจริงๆ ขึ้นดอยเดินเท้าขึ้นไป
อืม
มีพี่ๆเจ้าหน้าที่อสมพาไปในในผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ไม่สามารถลงมาข้างล่างกับเราได้
ค่ะ
แล้วก็จะพาพี่ๆอสมได้ไปเรียนรู้ด้วยว่าไอ้ที่เราสอนไปเนี่ยเขาไปสามารถใช้ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วเขาก็ดูว่าเขาสามารถใช้ได้จริงไหม แล้วก็พร้อมทั้งเราส่งต่อให้หน่วยงานหลักๆที่ดูแลบนนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็น สาธารณสุขเอง แล้วก็ในส่วนของที่เป็น สภากาชาดไทยที่เป็นสถานีกาชาดที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนนั้น ปีล่าสุดเป็นปีที่ที่เราไปเนี่ยเป็นปีรุ่นที่สี่ที่เราไปค่ายจัดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็มีพี่จากสถานีกาชาดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมด้วยเขาก็จะมาติดตามต่อในส่วนนี้ด้วยค่ะ
อืม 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 ที่จังหวัดเชียงรายก็คือไปทุกปี เรา
ไปทุกปี
เรามีเปลี่ยนในภาคเหนือเรามีนอกจากเชียงรายเรามีไปที่จังหวัดอื่นไหมคะอาจารย์
เรามีพี่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดปีล่าสุดเลยปลายปีเมื่อกี้เราไปที่จังหวัดพังงา
อ๋อ
เราก็มีไปชุมพร
อืม
ก็จะเป็นในเขตพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติแผ่นดินไหวโดยตรงค่ะ
อ๋อ อืม คือไม่ก็เราไม่ได้เลือกว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลในช้อยแรก แต่เราเลือกพื้นที่ห่างไกลที่มีความเสี่ยงทางด้านภัยพิบัติ
ใช่ค่ะ
ถึงเราจะลงพื้นที่ตรงนั้นไป ทีนี้องค์ความรู้ที่เรานำไปมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนก็ดี ประชาชนทั่วไปก็ดี หรือว่าเป็นกลุ่มอสม หรือว่าจะเป็น เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ
ค่ะ
อ่า ก็ดี องค์ความรู้ที่เราไปให้เนี่ยเป็นองค์ความรู้เดียวกันทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าเราปรับเปลี่ยนให้เข้ากันกับแต่ละช่วงวัย
เราปรับเปลี่ยนค่ะให้เข้ากันในแบบถ้าเป็นเด็กเล็กเราก็จะให้อีกแบบหนึ่งกิจกรรมเน้นกิจกรรมให้เขาได้รู้จักทำแล้วก็เข้าใจในเรียนรู้เราเน้นว่าเขาจะสามารถปฏิบัติได้จริงเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเขาถ้าเป็นเด็กโตระดับมัธยมเขาเริ่มเป็นแกนนำได้แล้วเราก็จะให้เขาเป็นแกนนำเพื่อที่มาสอนคนอื่นได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อย่างเด็กมัธยมนี่เราถ่ายทอดเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
ถ่ายทอดในเรื่องของการช่วยเหลือ
ซี พี อาร์ เหรอคะ
ใช่ค่ะซี พี อาร์ มีหมดเลยตั้งแต่เด็กเล็กจนเด็กโตมี
อืม
ซี พี อาร์ ด้วยมีในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการเคลื่อนย้ายด้วยแล้วก็มีในเรื่องของการทำแผนของโรงเรียนซึ่งในแต่โรงเรียนอย่างโรงเรียนโรงเรียนล่าสุดที่ที่เราไปที่พังงาค่ะเขาก็จะสามารถทำแผนช่วยโรงเรียนทำแผนได้ในเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติของเขาที่จะเกิดขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ และในส่วนของอสม
นี่เป็น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ปภอย่างนี้เราไปถ่ายทอดทักษะอะไรให้เขาคะ
ค่ะ ถ้าในอสมจะเป็นในเรื่องของสุขภาพค่ะ
อืม
โรคต่างๆที่จะมากับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ
อย่างตอนนั้นที่เราไปก็จะเป็นลองโควิดเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคเหนือเรารู้อยู่แล้ว
ค่ะ
พี เอ็ม ค่อนข้างเยอะ ก็จะมีเรื่องของการประเมินเกี่ยวกับภาวะสุขภาพปอด
อืม
การฟื้นตัวของของสุขภาพของปอดเอง
อืม
แล้วก็ให้เขาสามารถไปสอนคนอื่นได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเด็ก แล้วก็สอนอสมในเรื่องของการไปสามารถตรวจเด็กได้ ประเมินพัฒนาการเบื้องต้นก่อนที่จะส่งต่อได้ค่ะ ส่วนพี่ๆปภเนี่ย พี่ๆปภเขาจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการไปช่วยเหลืออยู่แล้ว
เคลื่อนย้ายหรือเปล่าคะอืม
ใช่ค่ะ เราก็จะไปเพิ่มความองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการเคลื่อนย้ายอย่างไรให้ให้ให้ปลอดภัย การอุ้มยกเคลื่อนย้าย
อืม
การ save เรื่องของคอ
อืม
ในเรื่องของการปฐมพยาบาลบางอย่าง แล้วก็ในเรื่องของการทำ ซี พี อาร์ ด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะอันนั้นเป็นโครงการที่เราลงพื้นที่ทุกปีทีนี้ตัดกลับมาในโครงการที่เราอบรมในกรุงเทพตรงนี้เราอบรมเราแบ่งไปอบรมที่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ในกรุงเทพเนี่ยมีหลายที่เลยค่ะ มีหลาย
ค่ะ
ๆ มหาลัยติดต่อเรามาที่สถาบันการพยาบาลเลยโดยตรง เพื่อที่จะให้เราไปช่วยสอนในเรื่องของ ซี พี อาร์ แล้วก็ในเรื่องของเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติต่างๆมหาวิทยาลัยที่เราเคยไปก็จะมีทั้งม.เกษตร
ค่ะ
ลาดกระบัง แล้วก็มหาวิทยาลัยจุฬาก็เคยมีไปเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
มหาลัยอื่น ๆ ที่อยู่ในพื้นที่รอบข้าง แล้วก็มีโรงเรียนต่างๆนะคะ เช่น โรงเรียนที่อยู่ในเขตดินแดง โรงเรียนนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรงเรียนกลุ่มเปราะบาง เราก็ไปนะคะ โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับสถาบันการพยาบาล เราก็ไปให้การอบรม ซึ่งทุกครั้งที่เราไปคือเราไปให้ด้วยจิตอาสาแล้วเราไปฟรีหมดเลยนะคะ
อืมค่ะเป้าหมายในระยะยาวของโครงการนี้คือในระยะสั้นเนี่ยเข้าใจที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็คือระยะสั้นเราช่วยในการดูแลสุขภาพให้คำปรึกษาช่วงโควิดนะคะในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องต้องทำยังไงการสังเกตอาการการรักษาตัวเองเบื้องต้นแต่ทีนี้ระยะยาวอาจารย์มองว่าโครงการที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราหวังผลในระยะยาวยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในระยะยาวอย่างที่ที่เมื่อกี้พูดไปเราอาจจะมีเกริ่นไปเบื้องต้นคือการที่เราไปให้ความรู้เรามองในเรื่องของเราเป็นสถาบันการศึกษาด้วย
ค่ะ
เรามองในเรื่องของว่าถ้าเราให้ความรู้แล้วประชาชนทุกคนหรือแม้กระทั่งเด็กเนี่ยมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม ค่ะ
เขาสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้
อืม
เราก็จะลดในเรื่องของปัจจัยในการที่จะใช้จ่ายในเรื่องของภาวะสุขภาพเอง แล้วก็เขาสามารถที่จะดูแลตนเองแล้วก็ดูแลชุมชนได้ เรามองในลักษณะของความยั่งยืนของความรู้ แล้วก็ในความยั่งยืนของการที่จะดูแลสุขภาพของตนเองในระยะยาวค่ะ ในส่วนนี้
ค่ะ อืม
นะคะ
อะไรที่ทำให้อาจารย์ยังตัดสินใจทำโครงการนี้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลย
เอ่อ เราทำโครงการนี้มาต่อเนื่องประมาณ ห้า ปีตั้งแต่โควิดจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม
เป็นรุ่นที่ ห้า รุ่นที่ หก แล้วเรายังจะทำต่อเนื่องเพราะว่า หนึ่ง เลยนักศึกษาได้นำความรู้ไปช่วยประชาชน
ค่ะ
สอง เลยประชาชนได้ความรู้จากจากพวกเรา ซึ่งเป็นความรู้ทางด้านสุขภาพโดยตรงด้วย ความรู้เกี่ยวกับสาธารณภัยโดยตรงด้วย
อืม
แล้วก็ สาม คือความอิ่มใจ
อืม
ทุกครั้งที่เราได้ลงไปให้สิ่งเหล่านี้ด้วยใจของเราเอง แล้วได้ ได้รอยยิ้มกลับมา
ค่ะ
บางทีเราไปในบางพื้นที่เราไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาที่เป็นภาษาเดียวกันได้
เออ ใช่ เขาก็มีภาษาถิ่นของเขานะอาจารย์
ใช่ค่ะ แต่เรา เราสามารถสื่อสารด้วยภาษาใจและภาษากาย เราสอนเขา แล้วเขา เราก็ได้รอยยิ้มกลับมา และ ณ ปัจจุบันคนที่เราไปช่วยเหลือที่ ที่โควิด เวลามีอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะติดต่อกลับมาขอบคุณดีใจ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปเขาจะแบบ
อืม
อุ๊ย อาจารย์มาแล้ว อาจารย์น้ำหวานมาแล้ว นักศึกษาพยาบาลมาแล้ว มันเป็นการตอบรับที่มันมาด้วย ด้วยใจกับใจที่ให้กันค่ะ ดังนั้นเรามองว่าเราไม่ได้ทำเพื่อ
ค่ะ
เราทำไม่ได้แค่แบบกระจายความรู้อย่างเดียว แต่เราได้ ได้ใจและใจกลับมาด้วยค่ะ
อืม เป็นความสุขทางใจที่ได้รับนอกจากประโยชน์ที่ผู้เข้าร่วมโครงการหรือว่าพื้นที่ที่เราไปให้ความรู้ได้รับแล้วนะคะ
ความสุขทางใจ ใช่ค่ะ
ทีนี้พูดถึงรางวัลสักนิดนึงค่ะอาจารย์ รางวัล Moral Award ที่ทางองค์กรได้รับความรู้สึกของรางวัลนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ
คือในส่วนของ ของตัวเราเองคือในผู้ก่อตั้ง แล้วก็ในส่วนของการเป็นประธานด้วยเราภูมิใจ แล้วคนที่ภูมิใจมาก มาก มาก มากกว่าเราด้วยคือ หนึ่งก็คือนักศึกษาพยาบาล เรามีความรู้สึกว่าเราพอเราได้รางวัลไปแล้วอ่ะ มันสร้าง สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวนักศึกษาพยาบาล
อืม
แล้วเขามี soft skill เพิ่มมากขึ้น เขามี hard skill จากการที่ศึก ที่เป็นนักศึกษาพยาบาลอยู่แล้ว
ภาคทฤษฎีอ่า
ใช่ค่ะ แต่ soft skill ที่เขาได้เนี่ย ตอนที่เขาไปฝึกจริงๆ แล้วเขาไปเจอ ไปเจอคนที่เขาช่วยเหลือแล้วหายได้จริงๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเขาได้รางวัลด้วยเขาจะรู้สึกภูมิใจมากกว่าเดิม เหมือนเราสร้างคนขึ้นมาใหม่ ที่จะมีความเป็นจิตอาสาเพิ่มขึ้น นั่นคือสิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้แค่เรา
อืม
แต่คนรอบข้าง รวมถึงนักศึกษาพยาบาลคนอื่นๆ รวมถึงประชาชน เขาก็รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เขาได้ในสิ่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าขององค์กรเจ้าของหน่วยงานแล้วอยากจะให้บุคลากรในหน่วยงานก็ดีหรือว่าโรงเรียนก็ดีอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือการทำ ซี พี อาร์ หรือว่าการเอาตัวรอดในเหตุสาธารณภัยแบบนี้สามารถที่จะติดต่อองค์กรของอาจารย์ให้ไปร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ได้ไหมคะสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็มี สอง ช่องทางเลยนะคะช่องทางแรกเลยก็คือในเพจของสถาบันชื่อว่า
ค่ะ
STIN อาสา นะคะเข้ามาใน
อืม
Facebook อะค่ะ จะเขียนว่า เอส ที ไอ เอ็น แล้วก็ออ่างสระอาสอเสือสระอาเลยอาสา
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งติดต่อผ่านเพจของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยได้เลยค่ะ เราก็สามารถที่จะติดต่อให้เราไปสอนด้วยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับองค์กร STIN อาสานะคะที่มุ่งเน้นนะคะในการให้ความรู้ทางด้านของทักษะพยาบาลให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ชุมชนนะคะแล้วก็แน่นอนว่าคือนอกจากเราไปลงพื้นที่คนที่ได้ประโยชน์เป็นประชาชนเป็นผู้ป่วยต่างๆเป็นบุคลากรตามหน่วยงานเป็นเยาวชนแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ได้กลับมานั่นก็คือความสุขทางใจที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แล้วที่สำคัญเป็นการสร้างจิตสำนึกด้านสาธารณะให้กับนักศึกษาพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ปัญจพาสุขโขประธาน STIN อาสาที่ให้เกียรติร่วมรายการนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงนี้ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามกันต่อนะคะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ
ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับชุดคณะกรรมาธิการ
ในรายการบทบาทกรรมาธิการ
ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้าสู่ช่วงของ Moral Share ในคุณธรรมคุณทำได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะอ้อมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปรับชมเรื่องราวดีๆ เป็นการทำงานเพื่อชุมชนค่ะ ของทีมคลังสมองภาคประชาชนคนหลังสวนที่จังหวัดชุมพรนะคะเขาไปรวมตัวกันระดมความคิดรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นจากการขาดคุณทรัพย์ทุนทรัพย์นะคะขาดปัจจัยในการดำเนินงานของโรงพยาบาลหลังสวน เขาจะมีวิธีการทำงานที่น่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีหลายอย่างนะคะ ที่เวลาคนเราพูดถึงแล้ว หาคำจำกัดความไม่ได้ เช่นเดียวกับคำว่าความดีค่ะ มีคนเคยบอกว่าความดีเนี่ยมันทำยาก ทำแล้วก็ไม่ได้อะไร แต่เบลเชื่อนะคะ ว่าความดีเนี่ยมีอยู่จริง ถ้าเราเชื่อมั่นศรัทธาในความดี มุ่งมั่นที่จะทำ วันหนึ่งความดีนั้นก็จะส่งผลให้เราได้รับรู้ แล้วเราก็จะมีความสุขค่ะ
ทุกคนคะวันนี้เบลเดินทางมาไกลมากๆเลยค่ะ เกือบ ห้าร้อย กิโลเมตร มาจากกรุงเทพมาถึงที่โรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ เพราะว่าเบลเนี่ยจะมาตามหาความดีค่ะ ความดีที่เกิดที่นี่มาจากคนท้องถิ่นที่มีความรักในบ้านเกิด แล้วก็อยากให้บ้านเกิดของเขาเนี่ยเป็นชุมชนแห่งความสุขค่ะ
เห็นว่าโรงพยาบาลหลังสวนเนี่ยต้องการระดมความคิดเห็น เราก็รวบรวมจำนวนคนของคนหลังสวนทั้งหมด บอกว่าจะมาช่วยโรงพยาบาลหลังสวนกัน หลักการของเราก็คือเรามีข้อแม้อยู่ก็คือเรื่องแรกก็คือเราทำให้ ไม่ทำเอาสองก็คือไม่เล่นการเมืองกันเลย เราตั้งใจว่าเราจะมาทำให้กับสังคมส่วนใหญ่ คือ สิบสาม คนจะเป็น สิบสาม สาขาวิชาชีพ ต่างคนต่างมีความคิดความเห็นกัน ต่างสาขาต่างวิชาชีพ แล้วก็มารวมกัน หลักการคิดของพวกเราก็คือ เอ่อ เราให้คันเบ็ดไป ให้คันเบ็ดไปหาปลากินเอง
ก็โรงพยาบาลหลังสวนเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนโซนใต้นะครับรับผิดชอบในเรื่องของการรับส่งต่อผู้ป่วยมาโรงพยาบาลหลังสวนนะครับปัญหาของโรงพยาบาลหลังสวนก็คือว่ามีปัญหาเรื่องของงบขาดดุลการที่เราให้ชุมชนมามีส่วนร่วมเนี่ยคลังสมองภาคประชาชนเนี่ยมีทีมที่ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับการให้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เขาบริจาคกันโดยทั่วไปเนี่ยก็คือให้แล้วหมดไปแต่ในแนวความคิดของทางคลังสมองก็คือหมายความว่าเมื่อให้มาแล้วเนี่ยเราจะไปต่อยอดยังไงนะครับเหมือนให้เบ็ดเรามาคันหนึ่งเราจะไปหาปลาอย่างไรให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็ในส่วนของคลังสมองที่ช่วยเราก็คือเรื่องของการออกแบบอาคารนะครับการตกแต่งอาคารโดยรวมทั้งหมดเลยแล้วก็หาอุปกรณ์เสริมเช่นเตียงตู้ข้างเตียงการออกแบบเพดานที่เป็นเหมือนกับวอลเปเปอร์ซึ่งใช้ฝีมือเด็กในหลังสวนนะครับที่ตามโรงเรียนต่างๆมาช่วยออกแบบทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนกับอยู่ที่บ้านครับเป็นส่วนที่คลังสมองได้ช่วยเราออกแบบทั้งหมดเลยครับผม ก็สำหรับโครงการในอนาคตนะครับที่จะมีขึ้นก็จะมี รถไฟฟ้าคลินิกนะครับก็เป็นคลินิกผู้สูงอายุกับคลินิกเด็กนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คืออาคารฉุกเฉินห้องฉุกเฉินนะครับเป็นแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็ห้องพิเศษจากผลพวงที่เกิดขึ้นจากการที่เราสร้างผลงานให้กับทางประชาชนนะครับในชุมชนแล้วก็อำเภอใกล้เคียงให้เห็นเนี่ยเราได้รับ feedback มากมายนะครับเราได้รับบริจาคที่ดินเพิ่มขึ้นอีกหกไร่นะครับซึ่งเราจะมีโครงการไปเปิดเรื่องของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับ ศูนย์คลินิกบริการปฐมภูมินะครับแล้วก็บ้านพักของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหลังสวนซึ่งเป็นโปรเจกต์ต่อไปครับ
อันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณทีมคลังสมองนะครับ เพราะว่า จากการที่มาช่วยอาคารอื่นๆ แล้วก็ได้มีการมาดูแลต่อเนื่องจนถึงอาคารนี้ ก็ได้สอบถามมาว่ามีอะไรบ้างที่อาคารนี้ทางทีมคลังสมองจะช่วยได้บ้าง ห้องฉุกเฉินในขณะนี้เราไม่มีห้องความดันลบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีห้องความดันลบ ก็จะได้ให้เข้าในห้องความดันลบ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อของเขาเนี่ยแพร่ไปสู่บุคคลอื่นๆข้างเคียงในห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการของโรงพยาบาลหลังสวนแห่งนี้ครับช่วยๆกันครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับและเราก็หวังว่า โรงพยาบาลนี้จะเป็นที่พึ่งพาของประชาชนในพื้นที่อำเภอหลังสวนและอำเภอใกล้เคียงได้อย่างเต็มที่
ทีมพลังสมองเกิดจากการให้แล้วเราก็มาทำเพื่อให้กับโรงพยาบาลสิ่งดีๆให้กับโรงพยาบาลนะครับเราให้คันเบ็ดไปแล้วแล้วโรงพยาบาลหลังสวนปัจจุบันก็ได้รับคันเบ็ดแล้วก็ไปตกปลาเรียบร้อยหลังจากนี้ทีมพลังสมองมีอยู่อย่างเดียวก็คือการให้ด้วยความภูมิใจ มีความสุขใจที่จะ ให้นะครับ ก็รู้สึก ภูมิใจนะครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่ได้รับเนี่ยมันคือความสุขครับ ความสุขที่ได้รับเนี่ยไม่ได้แต่ตัวผมเองนะครับ ก็คือประชาชนนะครับ คนหลังสวน แล้วก็ชาวชุมพร แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลหลังสวนนะครับ มันเป็นความดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน คนที่มาบริจาคเอง เจ้าหน้าที่เองนะครับ เราคิดถึงคราวใด เราก็จะมีความสุขนะครับ เพราะว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด แค่เราเริ่มต้นคิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดีๆให้กับโรงพยาบาล หรือก็คนในชุมชนเนี่ยมันเป็นความสุข ไม่ว่าเราคิดถึงคราวใดแล้วก็มีความสุข ความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันได้บังเกิดขึ้นแล้วที่หลังสวนครับ
สิ่งที่ทีมคลังสมองภาคประชาชนได้รวมตัวกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในอำเภอหลังสวน จะเป็นต้นแบบความดีที่ยั่งยืนให้กับอีกหลาย ๆ ชุมชนเลยค่ะ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการทำงานภาคประชาชนในพื้นที่นะคะพวกเขาทำงานด้วยจิตอาสานะคะแล้วก็เป็นการระดมความคิดมาออกไอเดียแชร์กันค่ะเพื่อที่จะพัฒนาโรงพยาบาลหลังสวนของพวกเขาที่จังหวัดชุมพรนั่นเองนะคะคุณผู้ชมยังสามารถสัมผัสเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะคะในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมไปดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลยค่ะอยากจะแอป แนะนำนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นั่นเองนะคะศูนย์คุณธรรมออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะเข้าไปแล้วมีทั้ง สื่อประชาสัมพันธ์นะคะในด้านของ อีบุ๊กคุณธรรมค่ะรวบรวมงานวิจัยกิจกรรมต่างๆด้านคุณธรรมเอาไว้ให้ได้ดาวน์โหลดใช้งานกันวิดีโอคุณธรรมนะคะรวมเอาคลิปแล้วก็สื่อด้านคุณธรรมที่สามารถนำไปปรับใช้ในองค์กรของท่านได้จริงๆแล้วก็รวบรวมมาให้ใช้งานแล้วนะคะดาวน์โหลดกันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ นี่เป็นเครื่องมือที่ทางศูนย์คุณธรรมออกแบบมาให้เราได้ใช้งานกันนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของเรื่องราวในรายการคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด ที พี Channel